สวัสดีค่ะแม่ๆคลิปนี้นะคะยำจะมาแนะนำคาร์ซีทมาตรฐาน I-Size ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง 12 ปี เรียกได้ว่าเป็นคลิปแรกในโลกเลยนะคะ กับ Welldon รุ่น Polestar รุ่นนี้มาใหม่ล่าสุดจาก Welldon เลยค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง 12 ปี มาตรฐานสูงสุด I-Size เลยค่ะ ออกแบบให้เหมาะสำหรับเมืองร้อนอย่างเมืองไทยนะ เด็กเล็กก็มีช่องระบายอากาศน้องนั่งแล้วไม่ร้อนหลังเมื่อปรับเป็นฟังก์ชันเด็กโตแล้ว ส่วนที่สัมผัสกับตัวเด็กนะคะ ก็ยังระบายอากาศได้ดีเลยค่ะ อุปกรณ์สีเหลืองที่แถมให้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยขยายช่อง ISOFIX ในกรณีที่รถยนต์เป็นเบาะที่แคบนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เป็นส่วนช่วยในการขยายช่อง ISOFIX ได้ค่ะ ปรับเอนนั่งเอนนอนได้ถึง 5 ระดับค่ะ แล้วปรับเอนนอนได้สูงสุดอยู่ที่ 160 องศา ซึ่งเป็นองศาที่ออกแบบแล้วนะคะ ว่าน้องนอนแล้วสบายและมีความปลอดภัยแบบสูงสุดค่ะ สามารถหมุนได้ 360 องศาค่ะ ง่ายๆเพียงคลิกเดียวนะคะ คาร์ซีทเป็นมาตรฐาน I-Size มาตรฐานสูงสุดของคาร์ซีทแล้วนะคะ อันนี้คือเข็มขัดนิรภัยทั้งหมด 5 จุดค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ Safety Stand นะคะ แบบเต็มระบบเลย มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันค่ะ สีสวยมากๆ สี Obsidian Black ค่ะ สี Pistachio Green ค่ะ และสี Graphite Grey ค่ะ กล่องของ Welldon รุ่น Polestar นะคะ สีสันสดใสสวยงามค่ะ สามารถซื้อเป็นของฝากได้เลยนะคะ แถมยังมีประกันอุบัติเหตุจากชับให้ฟรี 1 ปีเต็มด้วย ส่งมอบความรู้สึกดีๆ และส่งมอบความปลอดภัยให้กับคนที่คุณรักค่ะ เอาละค่ะ ฟังคุณสมบัติจนจบคลิปแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็คงอยากทราบว่า ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะคะ อยู่ที่ 15,500 บาท ราคาเปิดตัวเพียง 7,550 บาท มาพร้อมประกันโครงสร้าง 2 ปีเต็ม และแถมประกันอุบัติเหตุจากชับฟรีอีก 1 ปีเต็มๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox หรือทักเข้ามาในแชทได้เลยนะคะ